สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมา พาปลูกผักกะหล่ำกันนะครับ วิธีในการปลูกกะหล่ำก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ขุดดิน นะครับ ทุกอย่างคือต้องเตรียมดินให้ดีก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราต้องเตรียมดินให้ดีก่อนนะครับ ขุดดินแล้วก็ลงปุ๋ยคอกเยอะๆเห็นไหมครับ ผมใส่ทั้งข้างบนแล้วก็คลุกในดินด้วยนะครับ ปุ๋ยคอกที่ต้องใส่เนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ ไม่ใช่ว่าปุ๋ยคอกใหม่ๆที่มันเพิ่ง ขี้เพิ่งเยี่ยวใส่เมื่อคืนไม่ได้ครับ มันลวกนะครับ ใส่คลุกดินดีๆเลยนะครับ ขุดดินเสร็จลงปุ๋ยคอกแล้วก็เอาคาดเขี่ยให้มันเรียบนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาฟางมาคลุมแล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปลูกนะครับ ระยะ ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนครับ เพราะว่ากอเขาใหญ่นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง แต่ว่าใช้วิธีการโดยที่ว่า แมลงเขาจะกินเฉพาะต้นนะครับ ถ้าต้นไหนที่แมลงกินห้ามถอนทิ้งนะครับ เพราะว่าเขาจะกินต้นนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ที่เขาไม่กินนะเขาก็ไม่กินนะ นะครับ ส่วนต้นที่เขากินเขาก็จะกินแค่ต้นที่เขากินเห็นไหมครับ พอถึงเลยเวลาไปเขาก็เลยนะครับเขาก็ไม่กินละนะครับเนี่ยครับคือวิธีการ นี่ครับเห็นไหมครับ สวยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นที่ไหนที่เขากินเขาก็จะกินต้นนั้น ห้ามถอน ถ้าถอนเสร็จมันจะไปกินต้นอื่นนะครับ นี่คือวิธีการมันนะครับ แล้วก็เทียบกันคือถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ เราต้องใส่ในร่อง แล้วก็รดน้ำให้ละลายนะครับ มันถึงจะไม่ลวกนะครับ บางคนใส่ปุ๋ยไม่เป็นนะครับ ใส่ไปโดนใบนะครับ มันลวกนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดแชร์ออกไปนะครับ